กลายเป็นประเด็นร้อนเมื่อ ลิซ่า BLACKPINK ร่วมเฟรมกับสตรีหมายเลขหนึ่งในงานการกุศลครั้งนี้ แฟนๆต่างตกใจที่ทั้งสองคนรู้จักกันมาก่อน ลิซ่า BLACKPINK ได้กลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลในเรื่องของดนตรีและตัวบุคคลด้วย ไม่ว่าเธอจะขยับตัวทำอะไรก็ต้องมีสายตามาจับจ้องตลอดเวลา ทุกการเคลื่อนไหวของเธอมาพร้อมมูลค่าที่มากมายเนื่องจากแฟนๆต่างอยากจับจ้องสิ่งของที่กำลังจะกลายเป็น นอแฟชั่นที่ใครๆต่างต้องทำตาม ลิซ่า BLACKPINK กระทบไหล่กับสตรีหมายเลขหนึ่ง ลิซ่า BLACKPINK กลายเป็นประเด็นร้อนแรงบนโลกออนไลน์ หลังจากที่กิจกรรมล่าสุดของเธอจึงทำให้หลายคนสงสัยว่าสาว ลิซ่า ฮอตถึงขนาดไหน เนื่องจากเธอได้รู้จักกับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสได้อย่างไรกัน แฟนๆถึงกับตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก แต่ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่เพราะเธอนั้นมีนิสัยน่ารัก ใครๆต่างพากันเอ็นดูเธอกันหมดอย่างไม่ต้องสงสัยกันอีก ถ้าหากการเป็นไอดอลระดับโลกยังไม่เพียงพอเท่านี้ ลิซ่าได้สยายปีกและทำกิจกรรมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทแบรนด์ การเดินทางรอบโลกเพื่อร่วมงานอันทรงเกียรติ หรือทำการแสดงที่ต่างจากคนอื่นแต่โดดเด่นกว่าใคร ซึ่งล่าสุดได้มีแฟนคลับถ่ายคลิป ลิซ่า ในฝรั่งเศสได้จนรับความสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ ลิซ่า ถูกพบเห็นเธอในที่สถานที่แห่งหนึ่งพร้อมกับล่ามของเธอ ซึ่งกำลังดูอะไรบางอย่างอยู่บนเวที มีหลายคนที่สงสัยกับสถานที่แห่งนั้นมากว่าคือไหน จนทำให้ชาวเน็ตต้องสืบหากันโดยด่วน ต่อมาก็มีการเปิดเผยว่าลิซ่าได้เข้าร่วมงานการกุศลที่ดิสนีย์แลนด์ปารีส ซึ่งสนับสนุนมูลนิธิ Operation Pieces จันโดยรายได้ทั้งหมดจะมอบให้กับโรงพยาบาลเด็ก ขณะที่เธอนั่งลงชาวเน็ตสังเกตเห็นว่า ลิซ่ากำลังนั่งอยู่ข้างๆ บริจิตมาครง สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศส ในอดีตเธอเป็นผู้สนับสนุน BLACKPINK อย่างมั่นคงมาโดยตลอด ในคลิปที่มีแฟนคลับถ่ายลงบนโซเชียลพบว่าเธอถือร่มให้ลิซ่าแสดงให้เห็นถึงความเคารพที่เธอมีให้ต่อ BLACKPINK และลิซ่านั่นเอง ลิซ่าจะมีงานกาล่าการกุศลในวันที่ 27 มกราคม 2024 ที่กำลังจะถึงนี้ เธอจะเข้าร่วมแสดงร่วมกับดาราดังคนอื่นๆอีกมากมาย โดยจะร่วมมือกับมูลนิธิเดียวกันกับที่จัดงานให้ดิสนีย์ เมื่อมีการแชร์คลิปจากชาวเน็ตอย่างมาก จึงทำให้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ลิซ่าจะเข้าร่วมทำกิจกรรมกับเหล่าคนที่มีชื่อเสียงนี้ แม้ว่าแฟนๆ บางคนจะมีความคิดปะปนกันที่เกี่ยวกับบริจิตมาครง ในฐานะบุคคลก็ตาม แต่พวกเขาก็ชอบที่ ลิซ่า มีงานยุ่งอยู่ตลอดเวลาและได้แสดงอิทธิพลของเธอในรูปแบบยิ่งใหญ่ที่แตกต่างกัน